สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel ของผมรถมือ 2 ใบวังด้วยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะฮะเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า 350 คันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่เอเรียนะฮะสาขา 1สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานี่เองนะฮะวันนี้ผมมีอีก1คันนะครับจะมารีวิวนะฮะจะมา ถ่ายทอดความรายละเอียดของตัวรถเลยนะสำหรับตัวที่เป็นกระบะ 4 ประตูติด Carryboy ตัวขับ 4 4x4 Diff Lock คันนี้เลยนะครับคันนี้นะฮะจะได้เป็นFortuner นะฮะจะเป็นคันนี้จะเป็น Toyota นะครับ Revo นะฮะ4ประตูตัวสูง Prerunner นะฮะตัวขับ4นะฮะ 4x4 Diff Lock ด้วยนะฮะ นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ตัว E+ นะครับคันนี้เลยนะครับปี 2017 เกียร์ manual นะฮะ ไมล์ 140,000นะครับเปิดราคาขายอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับคันนี้เลยนะฮะป้ายทะเบียนนะครับตามนี้เลยนะครับป้ายทะเบียน 1802 นะฮะคันนี้ยังว่างอยู่นะฮะสำหรับรถ ขับ4นะฮะขับ4แล้วก็เป็นรถที่เป็นไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะคันนี้นะมาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้า3ชั้นโครเมียมนะสวยงามเลยนะฮะตัดในเรื่องของตัวคิ้วนะที่อยู่บนฝากระโปรงนะเรียบร้อยเลยนะฮะตัวโลโก้เองก็จะเป็นโลโก้ของ Toyota เป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับมาพร้อมในเรื่องของไฟ ชุดหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะคันนี้เลยเป็นไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้เลยนะเป็น LED นะสวยงามเลยมาพร้อมในเรื่องของไฟตัดหมอกอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับด้านล่างเลยเป็นไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์นะฮะตกแต่งในเรื่องของกรอบที่เป็นสีดำด้านเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้กระจังหน้าสวยๆที่สำคัญเลยนะฮะคันนี้ก็เจ้าของเดิมนะฮะได้ติดตั้งในเรื่องของ winch นะฮะ winch ให้มาด้วยนั้นสำหรับที่ติด อยู่ที่กระจังหน้านะครับก็เป็นในเรื่องของตัว winch ให้มาด้วยนะฮะคันนี้ถือว่าเป็นรถออฟโรดนะฮะสามารถขับได้เป็นแคมปิ้งนะฮะหรือจะขึ้นเขาลงเขาได้สบายเลยสำหรับตัวนี้เลยนะครับ ตัวฝากระโปรงเองนะก็ฝากระโปรงเองก็สวยนะในเรื่องของตัวสีตัวความคมสันของตัวฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ กระจกบานใหญ่ในเรื่องของกระจกด้านหน้านะครับเป็นบานใหญ่สวยๆติดฟิล์มให้แล้วนะติดฟิล์มให้แล้วด้วยนะครับมีเสาอากาศให้นะครับมีในเรื่องของหลังคาเดิมๆจากโรงงานนะครับนะใบปัดคู่หน้าก็เป็น ของ Toyota เดิมๆจากโรงงานแล้วก็พร้อมในเรื่องของระบบไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ก็ในเรื่องของโคมไฟคู่หน้าตกแต่งในเรื่องของตัวอักษรที่เป็น Hilux นะครับเป็นสีขาวตกแต่งในเรื่องของที่เป็นสีโครเมียมแถบใหญ่ๆสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับนะฮะคันนี้จะได้เป็นของล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กใหญ่เลยนะครับเป็นล้อแม็ก6รูนะฮะ สวยๆ มีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นตัวที่เป็นโตโยต้าสีโครเมียมนะฮะ ชุดเบรกหน้าจะเป็นดิสเบรกนะฮะ ชุดหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคันนี้นะฮะ แล้วก็ได้ยางออฟโรดใหญ่ๆเลยนะ เป็นยางของ คันนี้จะเป็นยางของ Big Horn นะครับ Big Horn หรือ Maxxis นะฮะ ของ Maxxis นะฮะ แล้วก็ในท้ายของ Big Horn เป็นยางออฟโรดนะต้องยางตัวใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ รหัสยางนะครับ คันนี้จะเป็นรหัสยางอยู่ที่นะฮะ265/65 R17 นะฮะ ก็เป็นยางค่อนข้างใหญ่นะ เป็นยางออฟโรดนะด้วยนะคันนี้เลยนะครับ ได้ยางคันนี้จะได้ยางปี 2020 นะฮะ แล้วก็สัปดาห์ที่ 47 ด้วยนะฮะ ดอกยางอย่างเหลือๆนะฮะ ใช้งานได้ปกติ ใช้งานอีกยาวไกลนะฮะ อีกหลายหมื่นโล อีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของซุ้มล้อภายในเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการในเรื่องของตัวรับประกันในเรื่องของการชนนะ ในเรื่องของชนรับประกันอย่างแน่นอนว่าคันนี้ไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างให้เห็นนะ ซุ้มล้อภายในสวยๆเม็ดอาร์สกรูน็อตรอยเชื่อมต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ในเรื่องของฐานบันไดให้เรียบร้อย ในเรื่องของฐานบันไดก็แข็งแรงนะฮะ เป็นสีดำด้านสวยงาม ตัวสีถังรถก็เดิมๆจากโรงงานไม่มีการกลับสีนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะฮะ แล้วก็ตัวไฮไลท์ที่เป็นสีโครเมียมติดให้เป็นตกแต่งสวยๆเลยนะ ในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับมุมมองทิศทางต่างๆ ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคันนี้เลยนะ built-in ในเรื่องของไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมีแล้วก็เป็นสีโครเมียมสวยๆงามๆนะครับ ในเรื่องของกระจกต่างๆ เป็นกระจกแท้ๆจากโรงงานนะครับ มีตรามาร์คของตัว Toyota อยู่ทุกจุดนะ อยู่ทุกจุดเลย เป็นกระจกนิรภัยติดฟิล์มให้แล้ว 60%นะฮะ เดิมๆจากโรงงานราคาสวยๆใสๆนะครับ ที่มือจับจะได้เป็นสีโครเมียมทุกบานนะครับ เป็นสีโครเมียมหมดแล้วนะฮะคันนี้สวยเลยนะครับ ภายในจะเป็นโทนมืดโทนดำหน่อยนะฮะ จะเป็นโทนดำนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน ภายในโทนดำนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของบานประตูกันก่อนนะครับ ในเรื่องของบานประตูเนี่ยตกแต่งในเรื่องของตัวที่เป็นผ้าตัวที่เป็นคิ้ว ตัวที่เป็นเส้นแถบใหญ่เป็นสีเมทัลลิกนะครับเรียบร้อยเลย มีไฟ welcome light เป็นสีแดงนะฮะ มีลำโพง มีที่วางแก้วให้ทุกจุดเลยนะสำหรับคันนี้ มีแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างของฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ มี central lock มีที่ล็อกกระจก มีที่ปรับมุมมองต่างๆ ของกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีที่เป็นตกแต่งในเรื่องของสีโครเมียม มีสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ แล้วก็ติดฟิล์มให้นะฮะ ในเรื่องของตัวที่เป็นยางขอบประตูเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ไม่สึกไม่เสื่อมนะฮะ รอยซีลต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ เม็ดอาร์ตสกรูน็อตต่างๆอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของ บานประตูนะ ในเรื่องของน็อตตัวยึดบานประตูต่างๆนะฮะไม่มีรอยขันให้เห็นนะครับตัวเดิมๆนะฮะความคมสันความคมชัดของตัวด้านข้างเห็นได้ชัดเลยเป็นรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนในเรื่อง ไปที่เสา B ก็เช่นกันมีสติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบในเรื่องของสติ๊กเกอร์ในเรื่องของตัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานสวยๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ภายในนะครับจะเป็นภายในเป็นโทนสีดำคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะฮะมีตกแต่งในเรื่องของสี metallic แล้วก็เป็นโลโก้อยู่ตรงกลางมีแอร์แบ็ก3ใบนะสำหรับคันนี้มีแอร์แบ็ก3ใบด้วยนะครับหน้าปัดต่างๆเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะฮะมีในเรื่องของจอเป็นจอ Android นะฮะเป็นจอ Android เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของตัวรองรับในเรื่องของ DVD FM AM แล้วก็ Bluetooth ให้มาด้วยนะฮะแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับคันนี้เป็นแอร์อนาล็อก4ระดับนะครับก็สวยๆเลยในเรื่องของตัวแอร์เองตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual 5 speed มี power mode eco mode นะฮะมีที่วางในเรื่องของแก้วในเรื่องของสัมภาระต่างๆอยู่ครบนะครับในเรื่องของด้านล่างเนี่ยตรงที่เป็นตัวคลัตช์ตัวเบรกตัวคันเร่งเนี่ยคือด้านล่างโครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยสนิมให้เห็นนะครับก็รถคันนี้รับประกันในเรื่องของไม่มีการจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะสวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับมีในเรื่องของการเปิดนะฝากระโปรงนะเปิดถังน้ำมันนะมีสวิตช์เปิดไฟ ด้านหลังของ Carry Boy นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในกันนะฮะภายในก็ค่อนข้างสวยงามได้เบาะผ้านะฮะดูแลได้เบาะผ้าดูแลง่ายแล้วก็ไม่อมความร้อนเป็นเบาะผ้าปรับมือทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือไม่ก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเช่นกันนะฮะได้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทดอกไขนะเปิดปิดแบบนี้เลยนะครับมีเปิดปิดอย่างนี้เดี๋ยวเรามาไขกุญแจสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูหน้าปัดต่างๆสัญลักษณ์หน้าปัดต่างๆก็อยู่ครบนะครับ การสตาร์ทก็ปกติในเรื่องของระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าต่างๆระบบแบตเตอรี่เครื่องยนต์ก็เดินเงียบเดินเรียบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างเดินเรียบเลยนะฮะไม่มีเสียงซึ่งมีเสียงรบกวนเสียงดังจากข้างนอกเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับก็ไมล์แท้ๆคันนี้ไมล์อยู่ที่ 140,414 กิโลเมตรนะครับเป็นไมล์แท้ไม่มีการกรองไมล์อย่างแน่นอนสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับเรื่องหน้าจอในเรื่องของจอเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงของแท้ๆจากโรงงานโตโยต้าแล้วก็มีในเรื่องของตัวมัลติฟังก์ชันควบคุมนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ผมเปิดคลื่นของ FM AM ใช้งานได้ปกติในเรื่องของการปรับมุมมองปรับ volume นะครับหาการหาเสียงนะครับใช้งานปกติเลยนะคันนี้ใช้งานปกติแอร์เย็นๆสบายนะตัวแอร์ก็เย็นๆเลยนะฮะแล้วก็มีการ แอร์ก็มีแบบ 2 แบบนะการแอร์ภายในแอร์ภายนอกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะคันนี้เป็นขับ 4 ดังนั้นมันจะมีปรับโหมดของการขับขี่นะครับมี H2 ขับ 2 H4 ขับ 4 แล้วก็ L4 ขับ 4 แบบลาดชันขับ 4 แบบความเร็วต่ำนะครับมีในเรื่องของการเลื่อนถลายนะฮะในเรื่องของการเลื่อนถลายเรียบร้อยมีในเรื่องของการใส่ นะการจุดบุหรี่อะแดปเตอร์ต่างๆอยู่ 2 จุดสำหรับด้านหน้านะฮะคอนโซลหน้าหรือคอนโซลกลางนี่ฮะแล้วก็มีนี่เสียบที่เป็น USB AUX ให้พร้อมมีที่วางโทรศัพท์เกียร์ manual นะฮะ6 speed Eco Mode Power Mode ให้แล้วนะฮะคันนี้ก็มีในเรื่องของตัวที่เป็นใส่ในเรื่องของสัมภาระตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บในเรื่องของความเย็นได้นะครับก็สามารถใส่ในเรื่องของ ที่เป็นที่อยากจะแช่เย็นก็มันจะมีอยู่แอร์อยู่ตรงนี้มันจะเย็นภายในนะฮะแล้วก็ที่เก็บเอกสารต่างๆด้านล่างนี่ก็มีอยู่ครบในเรื่องของหนังสือคู่มือนะฮะหรือว่าจะเป็นสำเนารถครบเลยนะครับ ภายในตกแต่งในเรื่องของตัวแถบสี เมทัลลิกนะสวยงามเลยนะด้านบนก็จะเป็นกระจกมองหลังมีที่วางในเรื่องของตัวแว่นตานะฮะมีไฟส่องภายในเป็น warm light นะฮะมีที่บังแดดสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าก็มีกระจกให้สำหรับฝั่งคนขับก็จะมีที่เสียบในเรื่องของบัตรให้นะฮะครบเลยนะด้านหลังก็เพดานด้านหลังก็จะมีไฟส่องภายในอีกหนึ่งจุดเป็น warm light เช่นกันนะครับเป็นรถ4ที่นั่งนะฮะเป็นรถกระบะ4ประตูด้านหลังก็สวยๆบนเบาะหนังสวยๆงามๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็รายละเอียดของตัวภายในค่อนข้างดีค่อนข้างสวยเลยนะครับสวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นผู้โดยสารตอนหลังนะฮะ ก็กระจกต่างๆนะฮะสำหรับบานประตูทุกบานนะครับจะมีตรามาร์คของ Toyota เห็นชัดเจนนะครับเดิมๆจากโรงงานอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีการกระจกร้าวไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะฮะไม่มีการกระจกแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ ภายในก็สวยๆเป็นเบาะผ้าแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งบานประตูต่างๆก็เหมือนเดิม มีเบาะมีในเรื่องของผ้ามีในเรื่องของสีแถบใหญ่ๆเป็นเมทัลลิกนะครับโครงสร้างของตัวบานประตูที่สำคัญเลยนะเดิมๆสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยขันน็อต เม็ดอาร์ตต่างๆเห็นสำคัญนะฮะสำคัญมากและเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะไม่มีการหายนะมีการสูญหายในเรื่องของเม็ดอาร์ต แล้วก็ตัวยึดฝากระโปรงตัวยึดในเรื่องของบานประตูต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์ตสวยๆสกรูน็อตต่างๆไม่เคลื่อนไหวไม่มีการขันไม่มีการขันขึ้นมาไม่มีเลยนะฮะคันนี้เดิมๆเดิมๆจากโรงงานรถคัดสวยคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับคันนี้เลยเบาะภายในเป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลสวยๆนะฮะมีแอร์แบ็ก3ใบนะฮะมีที่วางมือมาพร้อมในเรื่องของที่วางแก้วนะฮะครบๆเลยนะในเรื่องของ card belt นะฮะใช้งานปกติแข็งแรงนะครับ สวยๆมีที่เกี่ยวในเรื่องของถุง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของผู้โดยสารตอนหน้าผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็มันจะมีด้านหลังนะครับด้านนี้เลยสามารถเกี่ยวได้เลยในเรื่องของถุงในเรื่องของสัมภาระ ที่มีหูหิ้วนะก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะเรามาดูในส่วนของที่เป็นกระบะเองฮะเรามาเริ่มที่ตัวที่เป็นล้อแม็กกันก่อนนะเป็นล้อแม็กล้อใหญ่นะเป็นของ Maxxis นะฮะเป็นชุดเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะเป็นดอกยางใหญ่ๆ ดอกยางใหม่ๆสวยๆเลยนะในเรื่องของซุ้มล้อภายในนะคันซีต่างๆอยู่ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมนะฮะเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตสวยๆนะครับเดิมๆเกือบทุกคันนะฮะเดิมๆเกือบทั้งโครงสร้างและตัวรถมีตัวเลขถังตัวรถให้เรียบร้อยสวยๆงามๆมีตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็น diff lock นะครับเป็น 4x4 diff lock นะฮะมีในเรื่องของตัว Carryboy นะฮะติด Carryboy ให้เรียบร้อย กันแดดกันฝนกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะฮะคู่ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะฮะ built-in ในเรื่องของไฟสูงไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันแบบนี้เลยนะครับสวยๆมีสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่ว่าจะเป็นตัว E ตัว I Hilux ตัว Revo Hilux Revo ตัว Toyota นะครับอยู่ครบเลยตัวโลโก้อยู่ครบนะฮะ นะครับที่มือจับในเรื่องของตัวฝาท้ายก็เป็นที่สีเดียวกับตัวสีโครเมียมนะครับแล้วก็มีตัว กล้องถอยให้นะฮะมีกล้องถอยมาพร้อมในเรื่องของไฟเบรกดวงที่ 3 ในเรื่องของตัวฝาท้ายกระบะนะครับและที่สำคัญเลยนะมีตัวกรงเหล็กนะฮะสำหรับลากจูงนะสำหรับลากจูงก็มี เป็นรถออฟโรดเป็นรถออฟโรดขับ 4 ที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเต็มเลยนะครับในเรื่องของตัวตกแต่งอยู่ครบนะฮะมีตัว Carryboy Carryboy ตัวแท้ๆจาก Carryboy เลยนะฮะคันนี้ Carryboy มีไฟเบรกดวงที่ 3 อีกติดที่ Carryboy อีก 1 ดวงนะฮะ มีสปอยเลอร์ให้นะฮะเดิมๆจากโรงงานสวยๆเลยนะภายใน Carryboy สวยๆเลยมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะฮะในเรื่องของการใส่แม็กไลเนอร์ตัว Carryboy เองก็ติดในเรื่องของไฟภายในเรียบร้อยเปิดปิดง่ายนะครับ ใช้งานปกตินะฮะสามารถไปทำในเรื่องของแคมปิ้งนะฮะหรือ จะเป็นสายลุยนะฮะเก็บของต่างๆอยู่ครบเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถกระบะติด Carryboy ให้แล้วนะฮะในเรื่องของฝนในเรื่องของแดด หายห่วงไปเลยนะครับโครงสร้างด้านข้างก็เช่นกันเดิมๆจากโรงงานนะฮะตัว Carryboy เองมีตัว rack หรือตัวจะเป็นตัวคิ้วนะฮะและอีก 2 จุดด้านบนหลังคาของตัว Carryboy ก็มีนะฮะ Carryboy แท้ๆใช้งานปกติมี diff lock นะฮะเป็น4x4 diff lock เลยนะฮะดอกยางสวยๆซุ้มล้อภายในเดิมๆนะครับซุ้มล้อภายในก็เดิมๆจากโรงงานแล้วก็ภายในคันซีต่างๆอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยางอะไหล่ นะครับยางอะไหล่เองก็จะเป็นยางออฟโรดเช่นกันนะฮะสวยๆเลย อุปกรณ์แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบนะฮะฐานบันไดนะครับไม่ว่าจะเป็นบานประตูนะฮะบานประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีรอยขาดให้เห็นเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับรอยซีลต่างๆนะครับเดิมๆไม่มีการชนจากด้านข้างอย่างให้เห็นเลยนะฮะ ถัดมาก็จะอยู่ในส่วนของบานประตูเช่นกันนะครับบานประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็เดิมๆจากโรงงานรอยซีเม็ดอาร์ตอยู่ครบสกรูน็อตไม่เคลื่อนไหวนะครับที่สิ่งที่สำคัญตกแต่งสวยงามนะภายในตกแต่งสวยงามนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นเบาะผ้าตัวที่เป็นเกียร์ manual ขับสบายขับสนุกนะฮะแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับสวยๆเลยนะคันนี้ถ้าลูกค้านะครับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถออฟโรดขับ4เป็นกระบะ4ประตูมีติดแครี่บอยคันนี้เลยต้องคันนี้เลยนะต้องคันนี้เลยนะครับนะชุด ดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังซุ้มล้อภายในต่างๆสวยๆเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะสวยมากเลยสำหรับคันนี้เป็นตัว Revo นะครับเป็น Revo ปี 2017 นะครับขับ4นะฮะเครื่อง 2004 ตัว E+ นะฮะคันนี้เลยนะฮะ ก็ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะฮะกำลังมองหารถออฟโรดสักคันหนึ่งเป็นเกียร์ manual นะฮะแล้วก็เป็นตัวสูงนะ4ประตูคันนี้คือตอบโจทย์ให้เลยนะฮะกับตัวToyota Revo 2.4 ตัว E+ ขับ4นะครับ นะฮะปี 2017 เกียร์ manual ไมล์ 140,000 ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจนะครับติดต่อผมตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะฮะนะว่า เบอร์ผมเองก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ สำหรับเจ้าเครื่องยนต์นะสำหรับเจ้าตัวที่เป็น Revo ปี 2017 2.4 E Plus คันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเป็นเครื่องดีเซลแบบ VN นะ Intercooler ด้วยนะ Turbo Intercooler นะฮะเป็นเครื่องดีเซลแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะคันนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เองก็เป็นเครื่องยนต์เงียบเดินเรียบนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างดีนะฮะเป็นเครื่องยนต์แท้ๆจากโรงงาน แล้วก็ลักษณะของเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีในส่วนของน้ำมันเยิ้มไม่มีในส่วนของน้ำมันซึมให้เห็นนะครับ marking ต่างๆอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นสกรูน็อตต่างๆไม่มีรอยขันนะฮะเดิมๆตัวเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะ marking ต่างๆหรือว่าจะเป็น QC mark ต่างๆทั้งภายในภายนอกเห็นชัดเจนนะครับอยู่ครบเลยนะฮะมีตัวเบรกที่เป็นชุดเบรก ABS ให้ด้วยนะฮะคันนี้เลยนะครับในเรื่องของตัวที่เป็น แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แท้ๆจากโรงงานของ Toyota เลยนะครับเป็นแบรนด์ของ Toyota เลยนะสำหรับตัวที่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะฮะในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับมีแผ่นเพจนะแผ่นเพจเรียบร้อยมีตัวมอกสติกเกอร์อยู่ครบ ตัวโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับสกรูน็อตในเรื่องของตัวน็อตยึดบานยึดฝากระโปรงเดิมๆนะไม่มีรอยขันให้เห็นนะครับตัวฝากระโปรงเองนี่ก็มีในเรื่องของเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะครับโครงสร้างด้านข้างไม่มีการชนหนักจากด้านข้างอย่างที่เห็นเลยนะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ไปจนถึงตลอดไปจนถึงในเรื่องของตัวที่เป็นคานหน้านะครับคานหน้านะเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะมีตัวสติ๊กเกอร์ตัวที่เป็นโตโยต้าอยู่ครบนะครับคานหน้าสวยๆนะฮะไปจนถึงคานในเรื่องของตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับ ลากไปถึงตัวที่เป็นตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับเดิมๆแล้วก็มีตัวโตโยต้าเห็นชัดเจนรอยซีลนะครับรอยซีลต่างๆแผงกันความร้อนอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะฮะ รอยซีลสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ น็อตต่างๆอยู่ครบเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะครับสรุปเลยนะฮะคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตัวรถเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานของ Toyota นะครับนะฮะ บริษัทรับประกันอยู่นะฮะในเรื่องของตัวนะฮะตัวโครงสร้างของรถนะฮะรถของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักไม่มีการชนเบาอย่างที่เห็นแล้วก็ไม่มีการพลิกคว่ำ modify เครื่องยนต์ modify เรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีการจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะฮะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยกับตัวที่เป็น Toyota REVO 2.4 ตัว E Plus นะครับขับ 4 ปี 2017 แมนนวลไมล์ 140,000 ราคา 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านผู้ชมที่กำลังหาตัวออฟโรดนะครับเป็นกระบะ 4 ประตูคันนี้เลยนะรับไปเลยนะคันนี้เลยนะครับ นะฮะ แม้สำหรับเจ้าของที่รับคันนี้ไปไม่เสียดายเลยนะครับกับราคาตัวรถกับสเปคของตัวรถดีๆมากเลยนะฮะถ้าลูกค้าสนใจนะครับท่านผู้ชมสนใจคันนี้ติดต่อผมได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดกระดิ่งนะกดกระดิ่งนะฮะแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ